Honda Civic FK 1.5 Turbo ปี 2017 ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า ตกยุคหรือยัง ฟีเจอร์มีอะไรบ้างไปดูกัน ฟีเจอร์แรกสตาร์ทรถ สตาร์ทแล้ว มีไฟ daytime พร้อมไฟหน้า LED แบบเดียวกับตัว RS ตัวท็อป มีไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำ หล่อๆ ดุๆ สปอร์ต วัยรุ่นชอบ ทรงแฮชแบ็กตูดตัด บรรทุกของได้เยอะ กุญแจ keyless Smart Entry เปิดปลดล็อกได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว ปุ่ม Push Start เบาะปรับไฟฟ้าทั้งครึ่งล่างและครึ่งบน ฝั่งคนนั่งก็ปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัย Multifunction Cruise Control เพิ่มลดเสียง สามารถปรับจอดิจิตอลดูใหม่ไม่ตกยุค สามารถเลือกโหมดได้ โหมดที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่เลย วัด boost Paddle Shift จอกลาง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ ใช้งานสะดวกมาก อันนี้ YouTube Music อันนี้ Map ใช้งานสะดวก ขับรถง่ายขึ้นเยอะเลย สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Civic คอนโซลกลาง ช่องเก็บของสบาย เปิดมาปุ๊บเก็บของได้ แค่นี้ไม่พอ นี่ใส่น้ำได้ลึกมาก โอ้โหบัลเลอร์ จุดเด่นสุดท้ายเปรียบเทียบกับแบรนด์รุ่นอื่นก็คือเทอร์โบสำหรับวัยรุ่นก็คงชอบกัน แล้วคุณล่ะคิดยังไง คิดว่าคุ้มไหมที่จะซื้อ มีรุ่นไหนน่าเล่นหรือเปล่า คอมเมนต์มา